สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Max Level 1 CN นะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กับเกม Silent Castle นะครับในคืนที่ 6 นะครับ ก็คือ หลังจากที่ลงคลิปแรกไป ก็วิวดีนะ ตอนแรกก็แอบน้อยๆอยู่ว่าเอ้ยทำไมวิวมันค้างแบบ ไม่ถึง 10 เลยวะแต่ว่าพอ ผ่านเวลาผ่านไปเป็นวันก็เอ้ยมันก็วิวดีอยู่นะสำหรับเกมแรกของคลิปนะไป EP ที่ 2 เลยจ้า อันนี้กูไม่ได้ซื้อนะ กูดูโฆษณาเอาแต่สัญญาว่ากูจะไม่ดูโฆษณา กูแค่จะดูแบบเพื่อเอาตัวละครเท่านั้นแล้ว มีไหมมีไหม นี่เวลาเล่นเกมนี้เราต้องอยู่ใกล้เพื่อนเข้าไว้ รับ เสียว กูเสียวนะ ตัง เร็วๆ โอ้ยอยากได้สิ่งนี้ ไม่ดู ยูลุมยิงมันลุมยิงมัน ตายซะมึงนะ ตายเพิ่ม ลุมยิงมันโลด ตายไหม <laughs> เลือดยังไม่ถึงครึ่งเลย เดี๋ยวนะ ตู้ ATM กดยากจังวะ ไม่ หยุดนะ เอาตายนะมึงตายนะ โอ๊ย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 เกือบ อ๋อ ตีสู้เหรอหิวสู้นะ เอาทำไมมัน มาสู้ต่ออ่ะ โอ๊ยโอ๊ยตกใจหมด อัพได้ปะไม่ได้ โอเคงั้นอัพตรงนี้ไป เฮ้ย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 ยังไงยังไง ยังไงมึงตายนะ มึงตายนะ ตายนะ ยังไงเอ้ยมึงตายนะ <laughs> นี่ อัพเลยซะ ไปไหนโอ้โห ประตูหนาขนาดนั้นมึงก็ยังจะเจาะอยู่นะ ครบ5เครื่องแล้ว <sighs> นี่ เพิ่มใส่อีกเครื่องหนึ่ง แล้วก็ตู้ ATM อยู่ไหนวะเห็นแล้ว มึงอัพปืนซะหน่อย แรงๆเลย เอาตายนะมึงตายนะตายนะเอา เดี๋ยว <laughs> โอ้โห ดีนะกูไม่เจอราชินีแดงถ้าเกิดเจอราชินีแดงแล้วก็ป้อมกูแตกแน่ๆ เอ้ยเอ้ยฮิวตรงนี้เหรอ เอาไปทางไหนทำไมมันมาตีตรงที่กูอยู่เอาวะ เดี๋ยวมาตกกันตายอีกตัว <laughs> มันน่า ยังไง ราชินีแดงเหรอหรือว่าแมงมุม อัพ200อัพไปเถอะ อุ้ยเพื่อนกูตายแล้ว ได้ยังไงราชินีแดงมาแล้วตายซะมึงรีบตาย โอ้ยสตัน อัพแม่งนี่ตายไปซะตายซะ <laughs> แถวนี้เถื่อนนะบอกก่อน เฮ้ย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 เอาตายนะอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอย่า ฆ่ามันอ้าวไม่เพื่อน เจ็บใจจัง โอ้ไม่นะเพื่อนกูประตูแตกชิบหายแล้วกู เฮ้ยอุ้ย ว้าย อ้าวเชี่ยกดไม่ทัน เชี่ยอุตส่าห์เล่นอย่างมั่นใจแม่งตายเฉย <laughs> ฮ่าฮ่ามัน โอ้ยเจ็บใจจริงๆโอ้ยอ้าว โอ้ยมือกูโอ้ยโอ้ย แม่งอะไรวะ ไม่เพื่อนกูตาย อย่าเฮ้ยมึง โอ้ไม่เพื่อนกู โอ้โห โอ้โหมึงตายสิมึงตายซะ แม่ง โอ้ย โอ้ย ฮิวไปอ้าวยังอ้าวโอ้ยกลัวนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเวล8นะ มา ใจกูจะขาดโอ้ไม่เพื่อนกู อย่า ดูโฆษณาไปเฮียมันดูไม่ได้ด้วยไม่กูตายแล้วไม่อ่ะ เอาไม่ <coughs> ดูไป ดูไม่ได้อีเหี้ยแม่ง เจ็บใจเยี่ยงหนัก กูอ่ะอ๋อเดี๋ยวเงาป้อมมาใส่ตรงนี้เพื่อ โอ้โห เกมชื่อ โอ้ย ยิงช่วยยิงช่วย โอ้โหทำไมมันไม่มารวมตัวกันวะ ไม่นะไม่นะ อุ๊ย อย่ามาบ้านกูดิ กูหิวสู้นะ หิวสู้นะ เอ้ย ออกไปเถอะขอร้อง แม่ง อย่ามาแบบโอ้ย จองล้างจองเวรอะไรกูนักหนา เอาจริงนะ เอาเหรอ เอ้ย โอ้โห โอ้โห นี่ เอาดิเอาดิตายนะตายนะนี่ ยังจะมาบ้านกูอีกโอ้โห โกรธอะไรกูนักหนา อย่านะ หิว ดูได้เปล่า ดูได้ <laughs> โอ้ขอโทษนะทุกคนที่กูต้องดูโฆษณาบ่อยๆขนาดนี้คือแบบ โอ้ย มันไม่ได้จริงๆ โอ้ยดีมาก อย่า เพื่อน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 ไม่ ดูได้ไหม ดูไม่ได้ <laughs> ดูไม่ได้แล้ว ขายออกเถอะ เอามาตั้งไว้ตรงนี้ ไม่ ตรงนี้ โอ้ย อย่า กูยิ่งไม่มีตังค์อยู่ อย่านะ หิว อย่า อีกแล้วไปที่อื่นเถอะไปจองร้านจองเวรกูทำไม โอ้ยตังกูไม่มีแล้ว อัพไป อย่ามาหากูนะขอร้อง อย่า โอ้ยเป็นเชี่ยอะไรกับกู โอ้ย ไม่ อัพไหมโอ้ยดูไม่ได้ด้วย ดูไม่ได้ ไปเถอะ รอบที่สองแล้ว ทุกคนกูมีปัญหากับโฆษณามากเลยเกมนี้ มาทุกคนรอบสุดท้าย ของ EP นี้ ถ้าไม่ได้กูก็จะเลิกเอาเกมเด้งอีเชี่ย ถ้าไม่ได้กูจะเลิกเล่นเกมนี้ มั้ง ไม่เลิกหรอกเพราะว่าวิวมันดีอยู่ ต่อ ดูไม่ได้ ไป ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็ปิดคลิป โอ้ย ขอลองชนะเถอะ กูเล่นมาจะ ตายแล้วเนี่ย ตรงนี้แหละ ขอเป็นเงินไฟฟ้าอีกแล้วโอ้ย มึงคือกูรู้สึกว่าน่าแบบภาพมันเล็กไปนะกูอยากให้แบบซูมให้มันกว้างกว่านี้ คนอื่นก็เป็นป้อมให้กูก่อนนะให้กูฟาร์มไปก่อนเวล4หมดละยกมาทูนะ โอ้ย โอ้ย อัพไป เอาตีเข้าไหม โอ้โหอีเชี่ย อัพ นี่ สมหน้า อัพไม่ได้ด้วย เดี๋ยวรอก่อน โอ๊ย รออัพเลยจ้ะฮ่าฮ่า โอ๊ยโอ้โหมีตีเข้าด้วยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด ตัวเดียวกันเปล่าวะไม่ใช่ตัวเดียวกันด้วย เดี๋ยวเวลาสร้างป้อม โอ้ย ตายไหมตายนะ ไม่ตายนะตายนะเฮ้ย แม่ง โอ้ไม่เพื่อนกูตาย อัพเตียงได้แล้ว อุ้ยเพื่อนกูตายแล้วเฮ้ยจะพวกสูจะพากันตายไหม พวกห่านโอ้ยอย่าล้มกู อัพโอ้ยเกือบเอ้ย มึงจะมาลุมกูเพื่ออะไรเอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ย มึงไปที่อื่นเถอะขอร้อง มึงตายซะตายนี่หนีไปทำไมล่ะ ไม่ โอ้ยเพื่อนกู ไม่โอ้ย ไปลุมกูทำไมนี้โอ้ ตั้ง อัพทันโอ้ยค้าง โอ้ยอย่าลุมกูกูขอร้อง โอ้ยออกไปเถอะกูขอร้อง กูพอ เชี่ยคือแบบ โอ้ย มึงสวยอะไรขนาดนี้เอ้า โอ้ยเก็บกันไว้ก่อนดีป่าววันเนี้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนก็จะตายนะ เพื่อน ดีมาก ไม่ โอ้ย นี่ เอายังไง อัพเอาเอา อ้าว ทำกับกูไว้เยอะนี่ โอ้โหตีเข้าด้วยโอ้โห เดี๋ยวโอ้โห 4,000 ไม้โอ้ย โอ้ ขอร้อง โอ้โห3 ตัวโคตรพ่อมึงโอ้โหเคี้ยกูพอกูยอมแพ้อีก เดือดมากๆขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกับที่กูหัวร้อนนะครับบ๊ายบายนะขอโทษสำหรับคำหยาบด้วยเดี๋ยวกูจะเซ็นเซอร์ไว้ด้วย กูคงแบบทำให้เห็นให้ว่าแบบชนะไม่ได้นะเพราะฉะนั้นกูจะไปแอบชนะแบบที่ไม่อัดคลิปดูกันบ๊ายบาย